มันก็นึกถึงพระมันก็คิดออกว่าจะทำไง มีปัญหาเรื่องธรรมะก็จะคิดออกว่าจะทำไง เราคิดถึงพระคลื่นอื่นมามาไหมมาไม่ได้มาไม่ได้
ครับ
แม้แต่กรรมยังมาไม่ได้เลย
โอ้
คลื่นไม่ดียังเข้าไม่ได้เลย
ครับ
เนี่ยเราอยู่กับพระเนี่ย
อืมอืม
เมื่อเราดูทีวีคลื่นอื่นเข้ามาได้ไหม กำลังเพลินนะ
เราก็จดจ่อครับ
มันไม่ได้ ไม่มีอะไรคลื่นให้เข้ามาได้
อืม
คนถ้าเข้าใจเรื่องพุทธศาสนาไม่ต้องละพระองค์เดียวก็ ฝึกการวิบัติเกิดได้เลย
เอาเป็น
องค์เดียวนี่แหละ
อ๋อเอาเป็นเครื่องอยู่เอาเป็นที่ฝึก
ถูก เป็นที่พึ่งที่อาศัยได้เลย
ครับ
หลวงตาเชื่อนะเพราะหลวงตาไปฝึกกับหลวงปู่ท่านให้พระมาองค์
ครับ
เวลาสวดมนต์ให้นึกถึงพระ แล้วอย่าห่างจากพระ
อืม
เวลาคิดเป็นโลกก็กลับมาที่พระ
ครับ
นี้มันจะเป็นเนื้อเดียวกัน นานเข้านานเข้าเนี่ย โลกกับธรรมมันไปด้วยกัน
ครับ
จิตจิตเรากับพระเป็นกระแสเดียวกัน ประมาณ สายใยมีแล้วเนี่ย เราสามารถจะ เอาเป็นประโยชน์กับตัวเองได้นะ เป็นประโยชน์กับทางตาหูจมูกลิ้นกายจากมนุษย์วิญญาณเนี่ย
ครับ
เอาไปให้วิญญาณก็ได้ให้มนุษย์ก็ได้ ซับซ้อนไหม
ไม่ซับซ้อนนะครับ
อ่าใช่ แต่ที่ตอนทำเนี่ยมันทำยากตรงนี้ ทำไงเราจะทนทนให้จิตเราอยู่กับพระได้ตลอดเวลา
ครับ
ทนจน นึกถึงพระเมื่อไหร่ เราจะมีความรู้สึกเมื่อนั้น
ครับ
ในเรื่องราวของเราทั้งหมด พระนี้แหละ
<laughs> เพราะบางทีห้อยพระอยู่กับคอเนี่ยครับหลวงตาจิตมันก็ไปไหนไหนก็ไม่รู้
พระห้อยคออยู่ก็ดี
ก็ยังดี
เพราะพระสว่าง
ครับ
แต่ถ้าจิตอยู่กับพระด้วยล่ะ
อืม
ความสว่างมันกระทึบอะ มาเลย
ครับ
แค่นี้ก็รวยแล้ว
อืม
อยากได้อะไรก็ได้
ครับ
จริง ถ้าเชื่อนะพูดถึง ถ้าไม่เชื่อก็ช่วยอะไรไม่ได้
เพราะอย่างลองสังเกตดูเนี่ยครับหลวงตาที่หลวงตาบอกให้จิตอยู่กับพระเนี่ยพอเวลาเราเราห้อยพระแต่เราคิดไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย แต่พอเรากลับมานึกถึงพระในคอคือไม่ต้องกำนะครับแค่นึกถึงพระหรือรูปลักษณ์ที่เราห้อยอยู่เนี่ย มันก็เปลี่ยนคลื่นเลย
เปลี่ยน พระเป็นตัวเป็นคลื่นที่เปลี่ยนความรู้สึกเรา
ครับ
ในปัจจุบัน
อืม
ถ้าเราจะปัจจุบันอยู่กับพระบ่อยๆสวดบ่อยๆอยู่กับพระบ่อยๆนะ เวลามีปัญหาในอนาคตเนี่ย ถามว่ามันจะมาหาพระไหมล่ะ
ครับ
มา ก็หลวงตาอยู่กับพระ ที่หลวงพ่อสอนตั้งแต่โน่นนะจะเจอกันครั้งแรกอะ จนทั้งเดียวเนี้ยยังอยู่ยังห้อยอยู่เลยพระ
ครับ
เขาจะบอกเอ้า หลวงพี่บวชแล้วทำไมห้อยพระ ยังไม่ถึงพระ
ม
ถ้าถึงพระพุทธเจ้าองค์แรกนะคือองค์แรกแรกนะ
ครับ
ก็จะไม่ห้อยละตอนนี้ยังไม่ถึง
อ่า ครับ
ห้อยพระองค์ องค์ใหม่ๆก็แล้วกัน <laughs> องค์เก่ายังไม่ถึง
ครับอืม
องค์เก่าก็องค์แรกไง
อ่า แล้วอย่างการกราบพระเนี่ยครับหลวงตาทำไมต้องถวายชีวิตทุกครั้งนะครับ
ถวายที่ว่าเป็น มันเป็นสายใหญ่ ทำให้ความสายใหญ่ทำให้สายใหญ่ มีกับ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในอดีตปัจจุบันไปอนาคต
ครับ
มันเป็นการปิดอบายภูมินะโต
กราบพระเนี่ยนะครับ
ใช่
อืม
ถ้าเรากราบทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นมองภาพพระเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย ใช้เวลาไม่กี่ปีหรอก
อืม
ประมาณสี่ห้าปีนี่แหละ
ครับ
ต้องกราบทุกวันนะก่อนนอน
อืม
สวดทุกวันนะก่อนนอนสวดให้หลับทุกวันนะ
ครับ
อายุยืนแก่ช้าโรคน้อย
อืม
ตายไว
ตายไว
ใช่
ตายแบบไม่ทรมาน
เรา ไปอยู่มันทำไมล่ะ จิตเราควบคุมมันอยู่ใช่ไหม มันไม่อยู่กับเราเรารู้ไหมรู้
ครับ
ขณะเราปวดหัวปวดท้องอะไรเรายังรู้เลย
อืม
ปวดหัวก็มีสองทางให้เลือก ไปเอาพิษจากหัวออกหรือไม่ก็ ตาย
ครับ
ทนไม่ได้ มันมีอะไรซับซ้อนนี่
ครับ
ก็เตรียมตัวตายไง
อืม
ถ้าจิตเราอยู่กับพระ ท่านว่าเองไม่รู้อะไรในโลกธาตุนี่เป็นไปไม่ได้หรอก รู้นรกสวรรค์รู้การเวียนว่ายตายก็รู้รู้เรื่องกรรมรู้หมดแหละ หลวงตาถึงเชื่อเนี่ยไม่ไปไหนเลยอยู่กับพระนี่แหละ
ครับ
ไม่ไปไหน
อืม
อยู่กับหลวงปู่อยู่กับหลวงพ่ออยู่กับพระ อยู่กับจักรพรรดิอยู่กับบุญ อยู่กับการแผ่เมตตาอยู่กับการพิจารณา
ครับ
ใช้ความอดทนเป็นหลัก
เอาความอดทนเป็นหลัก
ใช่ตาย กูต้องตาย กูต้องตาย ตายเมื่อไหร่ไม่รู้
ครับ
เพราะทุกคนตายทุกวัน ถึงเวลาคราวกูเมื่อไหร่ไม่รู้เพราะนั้นกูก็อยู่กับพระ
ครับ
ท่องไว้ดิ
อืม
ตายไหม ตายไม่มีใครอยู่หรอกตาย
จะ
แล้วเอาอะไรไปได้ไหม
ครับ
ไม่ได้ อย่างน้อยๆเรานึกถึงพระเวลาตายเราก็ไปกับพระไง
ครับ
อย่างน้อยๆท่านก็
อืม
พาเราไปอยู่แล้วล่ะ
ก็ช่วยเรื่อง
ง่ายง่ายง่ายไหมตัวง่ายไหม
ครับ
ปัญหาอย่างเดียวจะนึกถึงท่านบ่อยนะ แต่นึกบ่อยๆชินไหม
ครับ
ชิน
อืม
มีปัญหาก็หลบมาที่พระนะ
ครับ
<laughs> หลวงพ่ออยู่ข้างหน้าผมนะครับ <laughs> ผมอยู่ข้างหลัง
ครับ
<laughs> เอ้าก็ชินแล้วไง
อ๋อ
<laughs> ชินอยู่กับพระอันตรายไม่มีเชื่อดิ
ครับ
กรรมหนักก็เบากรรมเบาก็หายทำไม่ดี แถมรวยด้วย
รวยด้วยนะครับ
รวยคิดออกก็รวย
อืม
เพราะพระท่านมีทุกอย่างโอ้โหตุลองคิดดูกลัวท่านจะมาเป็นพระได้อะ
ครับ
ใช้เวลาเท่าไหร่นะ
อืม
เออท่านเคยมีว่าแต่เกิดเมื่อเรานี่แหละแต่เราติดโลกไง
ครับ
ติดรูปรสกลิ่นเสียงทางตาหูจมูกลิ้นกายติด <laughs> ติดผัวมั่งติดเมียมั่งติดสมบัติมั่งติดอารมณ์ไม่ดีมั่งติด ทำร้ายตัวเอง ใช่ไหมล่ะถ้าติดพระ
ครับ อืม โอ้
จิตอยู่กับพระ กายก็อยู่กับพระ กายแล้วก็เป็นพระ
ครับ โอ้ใจก็เป็นพระ
เอาก็จบแล้วไม่มีอะไรแล้ว
ครับอืม
ตายก็สบายยิ้มสบายเลย
<laughs>
ใครจะยังไงกูไม่สนใจหรอก
ครับ
เพราะทุกคน ตายหมดแหละ
ตายหมด
ไม่เหลือ
ครับ
ปัญหาอย่างเดียวเนี่ย ยุคนี้ โรค เนี่ยโรคเนี่ยโรคมะเร็งความดันเบาหวานหัวใจเนี่ย
โลก อืม
เป็นแล้วเป็นทุกข์นะ
ครับ
เป็นกังวลเป็นโอ้ยสารพัด เพราะนั้นไม่อยากให้เป็นก็อยู่กับพระกันแล้วกัน
อืม คือพระที่หลวงตาแจกที่หลวงตาให้เนี่ยองค์เดียวใช้ให้คุ้ม
พอแล้ว
ครับ
องค์เดียวก็พอแล้ว
อืม
อีกหลวงตาไม่อยู่ราคาแพงด้วยเนี่ยที่แจกนี่แหละ
ครับ รุ่นแจกฟรีนะครับ
เขาก็จะรู้แล้วเอ้ยรุ่นนี้มันมีน้อยนี่สีชมพูนี่
อ๋อ
โอ้คนอยากได้เยอะ
ครับ
ราคามันก็เพิ่มขึ้นเหมือนสมเด็จโตสมัยก่อนนั่นแหละ
ครับ
ไปบิณฑบาตเนี่ยก็แจกพระ เดี๋ยวนี้องค์เท่าไหร่
โอ้โหหลักล้านเลยนะครับ
โอ้โหอย่าว่าแต่ล้านเลย หลายล้านซื้อไม่ได้เลย
เมื่อก่อน แจกฟรี
แจกฟรี ไปบิณฑบาตที่ไหนท่านก็แจกฟรีท่านก็มาทำพระ
ครับ
ปั๊มพระแล้วก็แจก
อืม
เวลาท่านมีเวลาว่างไปบิณฑบาตก็แจกไปทั่วแหละ
ครับ
หลวงตาก็แจกนะใครมาก็แจก ไอ้ที่แจกนั่นน่ะราคาจะแพง
ครับ
ดังนั้นรีบรีบมาเอาซะใครอยากได้
เพราะ อ๋อ
แต่เอาองค์เดียวพอนะ
<laughs>
ไม่จะหลายองค์
หลวงตาบอกรุ่นสีชมพูนี่หลวงตาทำเพิ่มไม่ได้แล้ว
ไม่ได้เพราะว่าสีไม่มีแล้วไง
อ๋อคือวัตถุดิบในการทำมันทำไม่ได้แล้ว
ใช่ วัตถุดิบอะไรรู้เปล่า
ครับ
อะไรนะ
น้ำยาอุทัยทิพย์
เอออุทัยทิพย์เขาเลิกขายแล้ว
อ๋อมันเปลี่ยน
เขาเปลี่ยนสูตร
ครับ
สูตรใหม่เนี่ยมันผสมไม่ได้แล้ว
อืม
ไม่แข่ง
ครับ
ว่าไม่แข่ง
อ๋อเพราะฉะนั้นสีชมพูทุกรุ่นทุกแบบก็จะมีแค่นั้น
ถูก
ไม่สามารถเพิ่มได้แล้ว
ไม่มีแล้วฮะ
โอ้อีกหน่อยหายาก
เพิ่มไม่ได้แล้วเพราะว่าสีก็ทำไม่ได้แล้วจะให้เหมือนก็ไม่เหมือนอีกละ
ครับ อืม
จะทำให้เหมือนชมพูไม่มีทาง
ครับ อ่าบางครั้งนะครับเขาบอกว่าเขามีคำถามอยากจะถามหลวงตาคือมีข้อสงสัยแต่ก็สวดมนต์จนหลับไป หลวงตาก็มักจะมาตอบคำถามที่สงสัยในความฝันเงี้ย
ก็พระที่แจกนั่นแหละ
กลับมาที่พระอีก
ใช่ ก็พระที่แจกไปฝัน อ้าวเวลาสร้างภาคอธิษฐานนะ
อืม ครับ
หลวงปู่อย่าลืมนะใครมีปัญหาอะไรก็ จัดการเลยบอกก็เลยความฝันก็ได้นิมิตก็ได้
อืม ครับ
นี่ยังไม่ได้บอกคนเทพะนะเนี่ย
โอ้
มันมีเลเวลขึ้นนะ
<laughs>
หูผึ่งนะคนเทพะตอนเนี้ย เฮ้ยจริงนะ
ครับ
ใช่
อืมได้ option เพิ่มอีกหนึ่ง
อ้าวก็ถูกแล้ว
ครับ อ่า ระยะที่ทำเขาบอกว่าเมื่อก่อนนะครับเวลาที่เขาไป กราบพระกราบเจดีย์กราบพระธาตุเขาก็จะแค่กราบมับมับอธิษฐานก็แค่ขอให้รวยอย่างเงี้ยครับแต่ตอนนี้พอเขามาเจอหลวงตาหลวงตาเพิ่มวิธีการเข้าไปคือให้ฝากกระแสกราบก็ให้ถวายชีวิตเขาเลยถามว่าที่ที่เขาเคยไปทั้งหมดนะครับเขาต้องไปทำใหม่ไหม
มันก็ต้องทำใหม่อยู่แล้วล่ะ เพราะเมื่อก่อนไปก็ไปขอ
ครับ
ไม่รู้ ได้มั่งไม่ได้มั่ง ใช่ไหมเออ ตอนนี้เราไปกราบเราเพิ่มแล้ว เพิ่มกระแสของบุญผ่านเรา
อืม
ฝากไว้ที่พระที่เจดีย์ที่สถูปที่ รอยพระบาทรอยพุทธบาทที่ ไม่รู้อะพุทธรูปองค์ใหญ่องค์เล็กที่เราไปเกิดเราเราไปกราบ
ครับ
เราก็ฝาก ฝากบุญน้อยๆไว้กับหลวงปู่นะครับ
อ
ประมาณนั้นแหละหลวงพ่อเทวดาแถวนั้น
ืมครับ
เวลาใครสวดมนต์ก็มาที่หนูด้วยนะคะอะไรประมาณนี้
ครับ
แผ่ไปเวลาหนูสวดก็มาที่พระเนี้ย แผ่ภพภูมิแถวเนี้ย
ครับ
การเวียนว่ายตายเกิดเนี้ย อนาคตก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะอะไรเงี้ย
อ๋อ
ต่างคนก็ต่างเกิดต่างคนก็ต่างตาย
ครับ
อนาคตก็จะเจอกันอยู่แล้ว ไม่ไม่ยากหรอกปุ๊
อันนี้คือไปที่ไหนก็ไปฝากกระแสฝากความดีไว้ในแต่ละที่
ถูก ถูก
อืม
โมทนาบุญกับเรานะเราโมทนาบุญกับท่านนะ
ครับ
มีพวกไหมอนาคตมี
เพราะทุกที่ที่เราไปก็ย่อมมีเทวดามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาอยู่ตรงนั้น
ถูก
อ๋อ
เขาก็จะเป็นพวกเดียวกันกับเรา
ครับ
เราสวดมนต์ที่ไหนเขาก็น้อมมาสวดกับเรา
อ๋อไอ้ไอ้นี่มามาให้บุญฉันเมื่อก่อนมาขอฉันอย่างเดียว
เออบางทีบางทีบอกภูมิบอกโอ้ฉันก็ไม่มี ถ้าฉันมีฉันให้แล้วอะไรประมาณนั้นแหละ
ครับ อ๋อ อะไรอย่างบางคนที่เขาไปอย่างไปที่เดียวกันเนี่ยหลวงตาไปด้วยกันทำไมคนนี้ถึงขอได้คน
เขามีอยู่แล้วฮะ เขามีอยู่แล้วเหมือนกับเหมือนกับเปิดอะ คลื่นของความดีในพระสามารถจะเปิด กรรมที่เขาในในอดีต
อ๋อครับ
สิ่งที่เขาทำไว้
อืม
ที่ดีๆทำไว้ก็ กลับมา เหมือนคนกำลังกรรมไม่ดีอะ
ครับ
เวลามาบวชมันก็กรรมไม่ดีก็ขาดไป
ครับ
เพราะว่าจิตไปอยู่กับพระแล้วไง
อืม
คลื่นไม่ดีก็ไม่มาแล้วไง
ครับ
ประมาณนั้นแหละ
อ๋อ
เราเปลี่ยนคลื่น
เปลี่ยน
เราเนี่ยตัวเปลี่ยนคลื่นละ
ครับ
ถ้าเราไม่เปลี่ยนล่ะ
มันก็ยาวกับคืนนั้น
อ้าวมันก็ คลื่นแล้วก็ยาวเลย
ครับ
เราอยู่กับพระคลื่นพระก็ยาวเลย เราอยากรู้อะไรก็ถามพระไง
อืม
ก็เราอยู่กับพระเราก็ต้องถามพระไม่ถามใครอ่ะ
อ๋อหลวงตาบอกที่หลวงตาคิดออกก็เพราะหลวงตาอยู่กับพระ
ถูก จะเชื่อไม่เชื่ออีกเรื่องนึงนะ ถ้าทำอย่างหลวงตาก็จะคิดออกอยู่นะ
ครับ
เพราะหลวงตาก็มาจากหลวงปู่มาจากหลวงพ่อ
อืม
ท่านบอกอย่าห่างจากพระไง เอาอย่าห่างจากพระก็ห้อยพระไง
ครับ
แล้วก็นึกถึงไง ทำอะไรก็นึกถึงท่านไง
อ๋อ
จะทำนี่นะหลวงพ่อจะทำโน่นเนี่ยนึกถึงพระ จะทำนะมันก็มีความรู้สึกว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้
ครับ
เข้าใจไหมเออตัว
ครับ แล้วอย่างเรื่องของการ รู้วาระจิตรู้ความคิดของคนอื่นนะครับหลวงตา
มันเป็นเรื่องเด็กๆเราทุก
เรื่องเด็ก
ใช่ใครก็ทำได้
ๆครับ
ถ้าฝึกจริงๆนะ
อืม
ท่านที่ทำได้นะถ้าท่านฝึกนะ
ท่านฝึก
เอ้าท่านเป็นมนุษย์อย่างอย่างเราหรือเปล่าล่ะ
ครับ
เป็น เพราะฉะนั้นมันต้องฝึกได้ดิ
ครับ
นะพระพุทธเจ้า ก็ท่านก็เป็นมนุษย์อย่างเรา ใช่ไหม
อืม
ท่านรู้เรื่องการเวียนว่ายตายเกิดจริงๆจังๆท่านก็อธิษฐานเป็นพุทธะ
ครับ
ท่านก็เวียนว่ายตายเกิดก็ทำไปเรื่อยสร้างไปเรื่อยเกิดเกิดทำตายไปเรื่อย ท่านหลวงพ่อท่านก็บอกเองก็เกิดเกิดตายตายอยู่แล้วเองก็ทำทำทำไปด้วยอ่ะ ก็หมดเรื่อง ปัญหาอย่างเดียวทำไงจะเราจะเชื่อ
เชื่อ
ใช่
ในสิ่งที่เราทำอยู่
นี่คือฐานตัวฐานนะ คือความเชื่อ เชื่อนรกสวรรค์เชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดเชื่อเรื่องของกรรมจริงๆถ้าเชื่อจริงๆจะทำไหม
ครับ
ทำ ทำแน่นอนแหละ ทำแล้วจะรู้ไหมรู้
ครับ
ก็ฐานเนี่ย เรียกว่ากรรมฐานนะก็มาสวดมนต์ทำไมอ่ะ
อืม ครับ
คนไปพระไปอยู่ป่าฤาษีไปอยู่ป่าทำไมอ่ะ
ครับ
ใช่ไหม มันรู้ ถ้าไม่ไม่รู้เขาจะไปทำไมล่ะ
อื ม คำว่ากรรมฐานนี่ คือที่หลวงตาบอก
การฝึกจิต กรรมคือการกระทำฐานก็คือจิตคือตัวเราที่มันเวียนว่ายตายเกิด
อ๋อ ครับ
เดี๋ยวเป็นหญิงมั่งเป็นชายมั่งโน่นนี่มั่งไปเวียนไปเวียนมา สารวนนั่นแหละเวียนไปเวียนมา <coughs> มนุษย์สัตว์วิญญาณรู้เปล่าตุ
ครับ
มันเวียนว่ายตายเกิดทุกลมหายใจเข้าออกอ่ะ
คือทุกการหายใจของเรามีการเกิดการตายตลอด
ใช่ ถูกขึ้นข้างบนมั่งลงข้างล่างมั่งไม่เกิดมั่งเป็นพรหมมั่งเป็นเทวดามั่งลงข้างล่างมั่งเป็นสัตว์เดรัจฉานก็เวียนว่ายตายเกิด
อืม
ท่านถึงว่าสังสารวัฏนะ
ครับ
การเวียนว่ายตายเกิดไม่มีที่สิ้นสุด
โอ้
ถ้าเรามีฐานเราย้อนไปเนี่ยนะ ตู้จะรู้เลยอ่ะ จะทำไงดีจะเกิดไม่เกิดดีไหมอะไรประมาณนี้จะเกิดแล้วจะเกิดเป็นประโยชน์ดีไหม
อืม ครับ
อย่างน้อยเป็นประโยชน์กับตัวเองนะ
อืม
อ่ะก็ถูกแล้ว เป็นประโยชน์ตัวเองได้ก็เป็นประโยชน์คนอื่นได้ไง
ครับ
ตัวเองยังไม่รู้เรื่องนะ มันจะไปรู้เรื่องคนอื่นได้ไง
<laughs> ครับ
ทุกวันนี้ ผีหลอกผีอ่ะ
ผีหลอกผีนะครับ
ใช่ แล้วก็ผีหลอกผีอ่ะ ทุกไปเที่ยวเนี่ยทุกไปหลอกเขาไหม
ครับ
ไม่บางทีเขาหลอกตู้ด้วย
อืม อืม
โอ้ยเสร็จกูแล้วเปล่า มันก็บอกว่าโอ้ยเสร็จมันแล้ว <laughs> ก็ผีหลอกผีไง
ครับ
ทุกวันเองเนี่ยผีหลอกผี
อืมคนหลอกคน
ทุกคน ไม่ได้อะไรเลย
ครับ
ไปเปล่าๆใช่
ไปเปล่า
ไปอารมณ์ที่บันทึกไว้ในโลกนะ
ๆอืม
อารมณ์สุดท้ายนี่แหละ
ครับ
สมัยฝึกท่านให้ไปดูด้วยนะหลวงปู่หลวงพ่อ มันออกยังไง ออกจากร่างยังไง
ครับ
แล้วมันควบคุมไม่ได้มันก็ออกดิ ใช่ไหม
ครับ
เกิดจากของมีคมเกิดจากแก่ชราเกิดจากป่วย
อืม
ควบคุมธาตุไม่ได้จะเป็นต้องออก จะออกอารมณ์ไหนอ่ะ
<laughs>
โอ้ถ้าจำบุญได้ก็สาธุ
ครับ
จำไม่ได้ก็ไปไหนอ่ะอารมณ์สุดท้ายอ่ะ
อืม
แต่เป็นหมาเยอะแยะไป
เกิดเป็นหมาเยอะแยะ
ขนาดบางคนเคยกินหมาอยู่ครั้งเดียวตลอดชีวิต
ครับ
ก่อนตายคิดถึงหมายังไม่เกิดเป็นหมาเลย
คิดถึงรสชาติหมาที่กิน
ใช่
โอ
ตั้งเจ็ดชาติ
้
ตั้งตั้งเจ็ดปีแปดปีตกภูมิหมา
อืม
ถึงได้ขึ้นสวรรค์นะ
ครับ
ไม่ใช่ธรรมดานะ
อืม
พิสูจน์ได้ด้วยนะ ไม่ใช่พิสูจน์ไม่ได้พุทธศาสนาพิสูจน์ได้ทุกเรื่อง
ครับ
จะพิสูจน์ไหมล่ะ เอาง่ายๆตายแล้วเอาอะไรไป
อ๋อ
พิสูจน์ได้ไหม
ครับ
ได้นะมันเอาอะไรไปไม่ได้เลย
อืม อย่างเรื่องของสัตว์เรื่องของสัตว์นะครับหลวงตามันก็มีหลายระดับอย่างเช่นเอาอย่างหมานะครับมันก็มีหมาจรจัดหมาวัดหมาบ้านหมาเศรษฐี
เอา หมาไม่มีบุญน่ะ
อ๋อ
หมามันก็มีบุญน่ะเหมือนกันกับเราอ่ะมีบาป
ครับ
หมามีทุกข์
อืม
ถ้ามันเกิดมันเท่ากันนะคนมันเกิดมาไม่เท่ากันนะ
ครับ
ก็เกิดตามกรรมไง
เกิดทำกรรม
ใช่ ทำกรรมดีไว้ในอดีตถึงจะเกิดเป็นหมายังมีความดีอยู่มันไม่เกิดที่ดีไง ใช่ไหมล่ะ
เอาแล้วอย่าง หมาบางที่เขาตายไปได้สร้างเป็นพระพุทธเป็นไอ้นี่ด้วยนะหลวงตาอนุสาวรีย์ครับ
ถูก
โอ้โห
ก็หมา หมากับมนุษย์ต่างกันตรงไหน ไม่ต่างกันแต่หมามันสร้างบารมีไม่ได้ไง
เอามาสร้างบุญไม่ได้
ใช่แต่มนุษย์ต้องทำให้มัน
ต้องทำให้มัน
ใช่เพราะรักมัน
อ๋อเหมือน อืม
ผูกพันกับมัน
ครับ
มันเคยช่วยเหลือเกื้อกูลมนุษย์มา มนุษย์ต้องช่วยมัน
ต้องช่วยมัน
ประมาณนั้นแหละ
อืม เหมือนหมาที่บ้านเนี่ยหลวงตาแม่บอกว่าเวลาเปิดบทสวดมนต์เนี่ยมันก็จะไปนอนอยู่หน้าหลวงปู่ไปนั่งอยู่หน้าหลวงปู่แล้วก็นิ่งเงียบ
อ้าวก็ถูกแล้ว มันก็เป็นเทวดาแหละ
หมาเปลี่ยนภูมิได้
อ้าวก็ถูกแล้วมันตายมันก็ไปเป็นเทวดา
แต่ต้อง ครับ
เพราะมันไม่ได้ฆ่าสัตว์อะไร มนุษย์เลี้ยงมันไง
อืม
กินของดีๆด้วยนะ
กินอาหารเม็ด
อ้าว หมา
นอนห้องแอร์
หมามีบุญไง
ครับ
นอนห้องแอร์อย่างเราเนี่ยไม่ได้นอน
พาไปว่ายน้ำอีกโอ้โหอะไรโอ้โห
โอ้
พาไปเดินเล่นอีกจะอึก็ต้องพาออกไปเดิน
โอ้ นั่นน่ะคือหมามีบุญน่ะ
โอ้โห
ไอ้คนเลี้ยงนะลำบากหน่อย
โอ้โห
ก็หมามีบุญไง
หมามีบุญ
ใช่ ก็ผูกพันกับคนเลี้ยงนั่นแหละ
ครับ
มีบุญคุณต่อกัน ทิ้งก็ไม่ได้ความผูกพันนี่
อืมถ้าดูจริงๆ
กระแสของกรรม
คือสายใยที่หลวงตาบอก
ถูกต้องเลย
อืม
สายใยแห่งกรรมทั้งดีและไม่ดี
อืม
ตู้ไม่เห็นนะผัวเมียสมัยก่อนนะตีจ่ากันทุกวันซ้อมกันทุกวันลูกดก หนีไม่ออก
อ๋อ
สายใยแห่งกรรม
ครับ
ถ้าหมดสายใยแล้วก็ต่างคนต่างไปแล้ว
อืม
อย่างน้อยๆก็ตายจากกันไป ไม่เจอกันอีกแล้ว นานๆจะเจอกันมันคู่
อืม ครับ
มันคู่ไปด้วยกันเนี่ยเจอกันบ่อยหน่อย
ไปด้วยกัน
ใช่ทำอะไรก็ทำด้วยกันมันก็เกิดมามันก็เจอกันนะ
ครับ อ่าหลวงตาเคยพิจารณาเรื่องของฝาแฝดไหมครับ
ฝาแฝดเนี่ยเคยฮะ
อ่ามันเป็นกรรมยังไงลักษณะแบบไหนถึงเกิดมา
ทำทำอะไรก็ทำด้วยกันอธิษฐานมาด้วยกันอธิษฐานไปด้วยกัน
ครับ
เวลาขึ้นเขาก็จะรู้จักกัน
อืม
แต่จะแยกกันตอนเป็นมนุษย์เนี่ย จะแยกกันตอนนี้
แยกกันตอนชาติที่เกิดมาเป็นฝาแฝดเนี่ยแหละ
ใช่ถ้าไม่ทำเหมือนกันนะ
อ๋อครับ
มันก็จะแยกกัน ตายแล้วก็จะแยกกันไป
อืม อ่าเวลาสวดมนต์บทจักรพรรดิเนี่ยครับเขาสังเกตตัวเองว่าเวลาสวดไปทำไมอยู่ๆเสียงก็มักจะเป็นเสียงคนอื่นนะครับหลวงตา
ไม่ใช่เสียงคนอื่นหรอกเสียงพวกกันนี่แหละ
ครับ
เขามาซ้อนมันได้น้อยเกินไป
อ๋อ
ถ้าเอาซ้อนกันก็ได้มากหน่อย
อืม
ถ้าน้อมมามันก็ ผ่านจากเราไปที่เขา
ครับ
ถ้าซ้อนมันก็ครึ่งครึ่งอ่ะ
อืม
ใช่ไหม ถ้าน้อมมาก็ สิบเปอร์เซ็นต์มั่งยี่สิบเปอร์เซ็นต์มั่ง
ครับ
<laughs> ถ้าซ้อมก็ได้เยอะไง
ครับ แล้วอย่างพอเราได้ยินเสียงพวกนี้หรือแม้กระทั่งเสียงเราเปลี่ยนเราควรจะต้องทำยังไงดีบางทีก็กลัว
ไม่ต้องทำ ไม่ต้องทำยังไง เดี๋ยวก็เปลี่ยน
คือไม่ต้องหยุดสวด
เดี๋ยวก็หาย
ให้สวดไปต่อ
ใช่เดี๋ยวก็หาย
ครับ
เขาเอาได้เต็มเต็มเขาก็หายแล้ว
อืม ครับ
เขาก็ไปแล้ว ตัวใหม่ก็มาแล้ว
<laughs>
ถ้ามีนะ
ครับ
ถ้ามีก็มาถ้าไม่มีก็ไม่มา
อืม แล้วอย่างเรื่องของบริวารเนี่ยหลวงตาคือมีลูกน้องมี คือเราเป็นหัวหน้าทำงานมีบริวารเยอะลูกน้องเยอะ เราจะทำยังไงโดยใช้ศาสตร์หลวงปู่ให้บริวารเนี่ย
ก็นึกถึงพระไง
ดีๆครับ
นึกถึงพระโอ้ย หาคนดีในโลกนี้เหรอยุคนี้เหรอ คนดีมาบวชกันหมดแล้วล่ะ
โอ
ใช่ไหมหรือ้ไม่คนดีก็ไม่เกิดกันหมดแล้วไอ้ที่เกิดนี่มันยังไม่ดี
นะครับ
เพราะยังเกิดอยู่ไง
ทุกคนก็มีกรรม
ใช่
ทั้งดีและไม่ดี
เอาอยู่อย่างแบบกลางๆกันแล้วกัน
อืม
ใช้ภูมิเป็นหลัก
ครับ
ใช้การสวดมนต์แผ่ภูมิบริเวณนั้นภูมิที่เกี่ยวข้องกับลูกน้องเกี่ยวข้องกับเราอ่ะ ให้เขามาดูแลหน่อย
อืม หลวงตาว่าในยุคปัจจุบันนี้เราจะใช้ชีวิตยังไงให้อยู่และ มีความสุขหรือทุกข์ก็ต้องทุกข์น้อยที่สุดเนี่ยครับ
ทุกน้อยที่สุดเลยหลวงตาว่าถ้ามีทรัพย์ก็ไปหาที่อยู่ ซื้อแล้วก็ปลูกอะไรอยู่อยู่นั่นแล้วไม่ต้องออกไปไหนแล้ว
อืม
อ้าวก็ถูกแล้ว
ครับ
ถ้าไม่มีจำเป็นต้องอยู่
อืม
โลกนี้มัน มันไม่ได้ปลอดภัยแล้วตุ
ครับ
อย่างมันจะเริ่มหนักขึ้นทุกวันแล้วนะ
อืม
เตรียมตัวตายอะ แต่โชคดีนะคนอยู่เมืองไทย
ครับ
เมืองนอกเรายังไม่ได้นะบางประเทศหายไปจากแผนที่โลกนะ
โอ้
เอาจริงๆนะตุ
หายไปทั้งประเทศเนี่ยครับ
หายทั้งประเทศมันนะ
อืม
หายไป จมหายไปเลย
ครับ
ยุบหายไปเลย
อืม
ไม่ใช่ทะเลจะยุบนะเนี่ยลองแผ่นดินยุบในแถวเนี้ยลองยุบทั้ง จังหวัดเนี่ย หายไหมหาย เอาแน่นอนเลย
ครับ
มีอะไรแน่นอนในโลกนี้
อืม
เจริญและเสื่อม มีอะไรอยากอะไรก็กินกินไปก่อนนะ
ครับ อ่ะอันนี้เขาสวดมนต์มาสักระยะหนึ่งเลยครับเขาลองทดสอบที่หลวงตาว่า คือเขาทดสอบมาสองงวดแล้ว เพียงแค่สองตัวเลขแต่เขาเป็นคนไม่เล่นหวยไม่เล่นลอตเตอรี่แต่เขาทดสอบเขาบอกว่าเข้าตรงๆเลยทั้งสองงวดที่เขาเห็น
เฮ้ย โอ้มันต้องมันต้องบอกหลวงตานะถ้าไม่บอกนี่เลขเคลื่อนนะ
อ๋อ เขาก็เลยถามต่อแบบนี้การฝึกแบบนี้คือการพิสูจน์ถูกถูกต้องแล้วใช่หรือไม่ครับอื
ถูก ไม่ได้หวังในสิ่งที่เราพิสูจน์
ม ครับ
อยากรู้ตามความเป็นจริงนะ
อ๋อ และที่เราเห็นพวกอันเนี้ยครับใครเป็นคนมาบอกเราอย่างเงี้ยครับ
อ้าวทำไมอ่ะก็พระไง
อ๋อ
ก็พระไงก็หลวงปู่ไงก็จักรพรรดิไงเต็มแผ่นดินนี่ไง
ครับ อืม
ท่านยังไม่ได้รวมเลย บารมียังเต็มแผ่นดินเลย
ครับ
เพียงแต่เราที่ฐานนะ เขารู้ว่าเราทำเพื่ออะไรอ่ะ
อ๋อเหมือนหลวงปู่รู้ว่านี่อยากพิสูจน์อ่าเดี๋ยวข้าให้เองเชื่อ
ใช่ ใช่
อ๋อ
โหเยอะแต่งวดเดียวเลยพระบางองค์นี่สิบงวด
ครับ โอ้โห
ทุกยี่สิบงวดข้างหน้าเลย
ครับ
เขียนไว้เลย
ล่วงหน้า
ใช่
ครับ อืม
เด็กๆท่านบอก เองก็ฝึกได้ท่านบอก
ครับ อืม
<laughs> ฝึกแล้วอย่าโลภกันแล้วกัน พอโลภมันก็จะเพี้ยนละ เหมือนบอหมอดูใช่ไหมหมอดูสมัยโบราณใหม่ๆแม่นทุกคน
ครับ อืม
พอนานเข้าเจอลาภเข้าไป
ครับ
เจอน้ำตกเจอเหล้าเข้าไปเลยมึนเลยตอนเนี้ย
เรียบร้อยอิ่มเลยครับ
ทายไม่ถูกเลย <laughs> ลาภมันให้เปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนขึ้น
ครับ
ดูผิดดูถูกไปแล้ว <laughs> ใหม่ๆก็ไหว้พระสวดมนต์ทุกวันนั่งสมาธิ
อืมครับ
ดูก็แม่นนะ
อ๋อ
ใช่ไหม
ครับ
พอห่างแล้ว มัวจะไปโน่นไปนี่โอ้โหเที่ยว
อืม
ดัง เริ่มดูไม่ถูกแล้ว
ครับ
ถ้าไม่กลับตัวกลับใจก็จะดูผิดไปเรื่อยๆ